ครับเสี่ยหยองครับ หยองยูทูบเบอร์ ครับ เห็ดเขางัวนะครับ
ศัลยกรรมฟาร์ม
เออแก่หน่อยจะได้หนุ่ม เราเฮ็ดงัวเฒ่าให้เป็นงัวหนุ่มได้นะครับลูกใส่โตกลายเป็นลูกแรก ก็ได้ นะครับ เมื่ออาชีพครับเฮ็ดมาประมาณจักตัวไรตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่
ติดต่องาน ร้อย
บ่มัน
ร้อย
พันหรอบ่
ร้อยกว่าหน่อยมั้ง
ครับ
เดี๋ยวแต่คนจ้างครับ ตัวแพงในตัวละสามร้อย
มืออาชีพ เขาละสามร้อยตัวเขาเฮ็ดปกติแม่นบ่
แม่น แม่น เฮ็ดทั่วประเทศไทย
แกมาเลยครับฮอดหมองฮอดบอนครับเดี๋ยวเสี่ยหยองเฮ็ดให้ นะครับหยองยูทูบเบอร์เอาหันหน้ามากันนะเขาจะว่าเขาตัวเพิ่นดิหันหน้ามาเนี่ย เสียบของแท้ครับตัวจริงเสียงจริง หยองหี
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ครับ
เสียหายอะไรอย่างนี้น่ะ
นะครับวิธีเฮ็ดนะครับมันบ่ง่ายคือพี่น้องคิดเด้ จักผูกซ้ายผูกขวา จองไปจองมาจองหน้าจองหลังลางเที่ยก็ตำเต็มเต้นตำห้างถึกฮอดหำผู้เฮ็ด ขาเจ็บขาแข็งมันต้องมืออาชีพอีหลีครับ สำหรับการล็อกงัวตรงนี้ตรงนี้ผู้ซอยนะครับพยาบาลโอแฟนะครับต้องผุนดึงเสียกครับมันต้องรัดกุมนะครับ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดไผเฮ็ดก็ได้บ่ได้ครับบ่แม่น ต้องมืออาชีพอีหลีเฮ็ดมาบ่ต่ำกว่า แปดร้อยโตครับเสี่ยหยอง
เฮ็ดอยู่เบิดปีเบิดแล้งครับ
เฮ็ดเบิดปีเบิดแล้งเบิดน้ำเบิดฝนอยู่ในเตาถ่านก็เฮ็ดได้ครับ ฝีมือครับฝีมือติดตามตอนต่อไปครับ